ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านอยากจะขอกล่าวเตือนใจเตือนภัยผู้ใช้รถ ให้ตระหนักรักในชีวิตและทรัพย์สินของตนและคนอื่น ในตอนต่อมาว่า สภาพยางนั้นเล่ามีเก่ากรอบ ลมในยางตรวจสอบให้แม่นมั่น สภาพยางมีเก่ามีกรอบอย่าฝืนมัน ลมในยางตรวจสอบให้แม่นมั่นรถล้อใหญ่ๆมีลมมียางลม มันมียางอีกชั้นหนึ่ง ตรวจสอบให้แม่นมั่น มันอบกับความร้อนเนี่ยมันวิ่งไปบนความร้อนมันเผายางเนี่ย บางทียางข้างนอกดีลมในยางยางในไม่ดีมันก็ระเบิดจากข้างในท่านบ้อง มันก็มาระเบิดข้างนอกอย่าลืมว่าความร้อน ในการขับรถยางมีความสำคัญตรวจให้ดีถ้ามันเก็บไม่อยู่นะฮะ มันรัดไม่อยู่ยางระเบิดออกมาเนี่ยรับรองว่าเป็นปัญหา มันตรวจสอบสภาพเครื่องทั้งเฟืองฟันใช้น้ำมันชั้นดีไม่มีภัย สภาพเครื่องต้องดู อันสายไฟสายพานนานแล้วแย่มันอบแช่ความร้อนจนกร่อนไหม้ ถ้าเห็นว่าสายเน่าหรือเก่าไปเปลี่ยนเส้นใหม่อีกไส้กรองต้องตรวจตรา สายไฟดูมันซะบ้างสิท่าน มันอยู่ในความร้อนเนี่ยมันถูกเผาเนี่ยควรจะเปลี่ยนเมื่ออายุเท่าไหร่ แล้วเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนทั้งระบบ เพราะฉะนั้นไฟมันก็ไหม้มันก็ช็อต มันไปพอมันไหม้มันก็หยดลงไปเอาไอ้นี่ไป ติดกับอันนี้พรึบ นี่ถ้าเห็นว่าสายเน่าหรือเก่าไปเปลี่ยนเส้นใหม่อีกไส้กรองต้องตรวจตาไส้กรองมันจมูกเอาออกซิเจนเข้ามาเพื่อจะขับน้ำมัน ไม่มีไส้กรองคือจมูกคน เป่าให้มันดีให้มันหายใจได้คล่องแล้วเครื่องยนต์เราก็จะมีพลังขึ้น มอเตอร์ไซค์จอมซิ่งวิ่งแถลจักรยานจอมแถระวังหนา อีกทั้งรถขนข้าวของชาวนาเขาขับช้าเราเสยท้ายตายมากมี มอเตอร์ไซค์จอมซิ่งวิ่งแถลก็ต้องระวังมัน มันบอกมันเล็กมันไม่ผิดแต่มันตายอะท่านเราเดือดร้อน จักรยานจอมแถระวังหนาจักรยานที่เขาถีบระวัง อีกทั้งรถขนข้าวของชาวนาเขาขับช้าเราเสยท้ายตายมากมี รถขนข้าวชาวนาหรือรถไถมีผานจะต้องมีสัญญาณนะฮะอย่าแขวนไปแต่ถุงพลาสติก มีอะไรตั้งเยอะแยะที่เป็นซีดีนะแขวนให้มันหมุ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 นหลายๆอัน เห็นใจคนเขาขับมาข้างหลังเขาไม่รู้ ผ่านโรงเรียนเขตชุมชนคนคับคั่งต้องระวังระวัยให้เต็มที่ ระวังนะ พบคนแก่คนพิการวานปราณีให้พวกเขาจรรีค่อยรีบไป เจอคนแก่คนพิการ อย่าไปบีบแตรไล่เขา ให้เขาจรรีค่อยรีบไป นั่นเป็นน้ำใจของพวกเรา นะวันนี้เขา สู้เราไม่ได้แต่วันก่อนเราก็สู้เขาไม่ได้